เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้และเห็นตามความเป็นจริง ในสัจธรรมบางอย่างของการรู้ ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แต่การรู้ของคุณยังเต็มไปด้วยการสร้างวจีกรรม การสร้างกายกรรม โดยเฉพาะในทางที่เป็นทุจริต ยังนินทาเขา ยังโลภอยากได้ของเขา ยังคิดร้ายกับเขา ยังคิดไม่ดีกับตนเอง ยังเชื่อในความคิดต่างๆ ที่เป็นด้านอกุศลกรรม และไปก่อกระทำด้วยวจีกรรมหรือกายกรรมให้เกิดขึ้น แสดงว่ารู้ของคุณในเรื่องของการรู้อนัตตานั้น ไม่ได้มีกำลังเลยนะคะ เพราะการรู้หลังจากสิ่งต่างๆ เหล่านั้นด้วยความเป็นไตรลักษณ์เพื่อนำมาขัดเกลาให้กายกรรมวจีกรรมของคุณสุจริต